สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะมาเห็ดอันสมปลาไข่พี่น้องก็เลยมาทายให้เพื่อนๆดนเบิ่งน้ำเน้ะคะ่ะค่อยใส่เกลือไปแล้วเราก็ใส่ผงนัวนิดนึงคือพ่อก็เลยมาหาหมูเจ้าใส่กระเทียมเสียบแบตก่อนพี่น้องโทรศัพท์แบตหมด ไข่ไข่ปลาหมอใส่กระเทียมเนาะคะ่ะใส่กระเทียมใส่เกลือใส่ผงนัวนิดนึงกใส่เข่าหุงตัวแบบนี้หุงเข่าอยู่เดี๋ยวทาเขาก่อนเขา่าท่านสุก นี่ก็สิเป็นปลาไส้เกลือไว้ทอดกินร่างจนเนื้อปลาซีดบ่อยไส้เกลือกับผงนัวด้วยจ้ะ กมมันนี่วันเมวันเมฟิแนแลนด์โอ้ยสุกหลกหลายเพลินต่ำขอบอันนั้นไหมวันเมฟิแนแลนด์ทรงข้อความไปบอกแม่ย่าทรงบอกกอนมูเลยเพิ่นดีใจหลาย ว่าคอยจำว่าคอยจำได้ก้อนลูกเพื่อนอะนะพี่เนาะว่าคอยคอยจำวันเมื่อิวแลนได้ก้อนลูกจะคล้องนะกันเลยดีจ้ะว่าลูกไผ่เห็นความสำคัญอย่างประมาณนี้ ผงนัวแล้วก็ใส่แป้งไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่ะใส่เกลือใส่ผงนัวตอนสีทอดก็เอาท้าแป้งท้าแป้งแจ็คหน่อยมาอดมื้อนี่ดอกเขามีแล้วโอ๊ย ท่านเลวเลยถอดถุงมือละถอดมากระไซง่ายไม่บาดพี่โนองเอ้ยจะเอยเป็นอย่างเฟซบุ๊กเอยก็ลงวิดีโอบาได้บัดที่นี่ยูทูบกับสิล้งบาได้อีกละมั้งที่จังไดบุ๊กโหลดตังโดโหลดบาได้จักเทือ่อ ากตักให้มันเย็นดีแล้ว ค่ะมันเย็นก่อนพี่นอ้องเขาห่อนใส่ไปเดี๋ยวมันสิลววไข่อ่านี่ก็มักเกลือแล้วถ้าใส่ตู้เย็นไว้ตัวบบานี้ย่ามอยากอะเอามาทอดกิน ฟินแรงก็เลยเป็นบาปเป็นบอเห็ดแมวกินเลยค่ะเฮ็ด <c oughs> <c oughs> นังเฮ็ดน,นี่ไปเ <c oughs> ห็นมันแล้ไวไปแต่ละมือพี่นอ <c oughs> ้องดูซื้อๆมันก็ขีดข้านป่ะเ็ดอีหยังเล่ยมันจะขีดข้านไปซื้อๆีรีส <c oughs> ์หลยฉันว่าในเฮ็ดหนังเฮ็ดนี่เนี่ยกะ ซีลูสิปขยำได้บ่กระชับกระเฉีย้ขึ้นมาแน่จักหน่อยผมบ่เฮ็ดอีหยังเลยกับเฟนขี่ข้างข้านอยู่เตียงอยูย่ห,งหง้องนอนอยู่นั่นล่ะใส่ตู้เย็นไแวบบ้อัดฟิตเลยอีกอันนึงใส่ตู้ธรรมดาเพราะว่าเรียวมืออื่นขอสะกิดกินกับต่ำซัว บานสิไปซื้อถุงห่อนว่าไรล,ล่ะถุงบานห้าวันหนาถุงบานเขามันบางอ้องดปใส่สองสองชั้นปลาที่เอือแล้วนั่งหลอกนังให้่อยนั่นหละพี่น้องที่ไปตักเฮ็ดน้ำกันนล่นนี่หลอกนังออกคอยกับตัดกหัวต,หตัดก้างตัดกีด ่วยกันเทช่วยกันกินขันว่าใดเล่ามาฮับกับว่าใดกินเรา่อยบอมี่รถไปสามีว่าจะไปเอารถเพื่อน,นเมีกับว่าจะไปจกักรยาอฝีขึ้นดากสักกลอน ได้เล่ามาหามารับเอาโทรมาแล้วเล่ากับเป็นคนขย,ยันไหมพี่น้องเล่ากับว่าคอยอยากอยู่บ้านหรอกต้องห้านง่นห้าหนี้เฮ็ดเหนื่อยแล้วเววันซื้อแล้วลาเววันต้องดีน้าข่อยให้พี่น้องเอ้ เออนี่เรดีดีเรกใจดีหงเขาเห็ดอีกอย่างให้เรนี่เพิ่นเห็ด้ถวขึ้นเด็ที่ามือนัลเราโทนฮะจะตักฟ้าเดอ้อจะถามเราว่อยใสยุทาน้ามแล้วเอามาครับเอาไฟทำไม เออหิ้วเขาแห้งเฮ็ดแล้วกินให้ไงเด้อกันนะคอยกับพัดก็เข่าพัดยังให้เรา้วกี่พ่อมาเามือหนีแล้วแล้ก็เฮ็ดแล้วก็ห่อมาให้ยคอยกิใ่กใส่ใตู้เย็นอันนึงก็ใส่ซองฟิตอันนึงไข่ปลาอยไข่ปลาไข่ได้ตั้งหลายถุงพี่นอ้องเดี๋ยวเดี๋ยวคอยนับก่อนคอยได้จักถุง วเลเลยมื่อปลาแม่เออแล้วก็เอามาไห้ไขป่ปลาเพียบเดี๋ยวนับก่อนได้ที่ถึงหนึ่งสองสามสี่หา้าโอ้โอ แปดโอ้ยเสื้อ,อ,อเอาบกพี่น้องเอาเสื้อไขอ่บอให้ปลาแปดถุงไข่มีนะ่ะอันนี้สามถุงแล้วเนะาะไปเกี่ยกลับอันนี้เลยอันนี้ปลา,น,น,น,า,านี่นี่สามถุงนี่สี่ถุงไข่ข้างใน หาถุงหกถุงเอาว่าหนักให้บิงย่านว่าขีบตัวเจ็ดถ <c oughs> <7. S 2> ักเจ็ดถุงเลยหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดถุงอ้ามีเจ็ดถุงพี่ดองมีเจ็ดถุงไข่ฝาทั้งนั้นเลย <c oughs> เ็ check ing, check ing. ้เกงเส้นกงแกงไส้น <políticas> มัยสูอ <shr ug makes noise> ืมเจบไหลดีแลยพี่ดองเอ้ยบอบขี่คันบอบขี่คันเฮ็ดกระบอม้กกินเด้อค่ะกูได้ขี่คันกับบมีกกินเด้อ เป็นที่พึ่งแห่งตนสร้างหอดแล้วเอาเข่าไส่บัตรนี่ใส่เกลือใส่เขาใส่กระเทียมใส่ผงนัวคลุกเข้าไปปิดไว้จากสามมือสมือก็ได้กินแล้ว คนหลายใครมันสิแตกปิดระบาดนี่สักนาที่สิบเอ็ดเอาทุงแล้วมีไส้ไว้มันสมแล้วกลิ่นม,มันจะออกพอ

วางไว้ของนอกก็ต้องใส่ตู้เย็นส้มบัตรคอยเดี๋ยวคอยให้เบิ่งส้มบัตรคอยเฮี่กนุยเห็นบ่พี่นอ้องทั้งประแดกทั้งปลาสมส้มบัดห,หวงหวงยิงกว่าท่องหวงยิงกว่าท่องบาทานี่โดนเด้เน ยู่นีว่ไ,ได้สนใจเดทท้องเธอไ่อ,อยียงน่ะ <c oughs> ของกินย่างเดียวไปก่อนพี่น้องแล้วคลิปนาสิก,กินเขาอ่ะไปเด้อ